สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นจิ๊ก สามสิบ องศาใช่ไหมครับแล้วก็ หกสิบ องศา ซึ่งจิ๊กตัวนี้เราเอาไว้ทำลายอาซาโนฮะแบบหกเหลี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุม หกสิบ องศานะครับมุมตรงกลางนี่นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นมุม สามสิบ องศานะครับก็คือใช้จิ๊กตามมุมหรือองศาของลายให้ถูกต้องนะสำหรับจิ๊กอีกสองตัวนะครับก็จะเป็นจิ๊ก หกสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับแล้วก็ตัว ยี่สิบสองจุดห้า องศานะครับแล้วก็จะมีมุม สี่สิบห้า องศาคือด้านนี้ด้วยนะครับซึ่งจิ๊กสองตัวนี้เราก็จะเอามาทำลายตัวอาซาโนฮะแบบสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับโดยที่ตัวด้านยาวนะครับด้านนี้ครับด้านขวางนะครับเราก็จะใช้จิ๊ก สี่สิบห้า องศาในการทำนะครับทั้งสองด้าน ส่วนตัวด้านนี้นะครับ เราก็จะใช้จิ๊ก ยี่สิบสองจุดห้า องศาทำด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ หกสิบเจ็ดจุดห้า องศาทำอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อประกอบเป็นลายตรงนี้ครับส่วนตัวสั้นสุดเนี่ยเราก็จะใช้ สี่สิบห้า องศาในการทำครับ